เฮ้ยยังมีอีกแล้วเนี่ย มากันไม่หยุดไม่หย่อนเลยเอาไงดีงานนี้ ไม่ต้องห่วงไปเลยนะทุกคนข้าอยู่นี่แล้ว มาได้ทันเวลาพอดี อ๋อยังมีอีกแล้วเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าเก๊กแต่พวกตัวเล็กอีดีมันจะต้องมีขนาดเท่ากันหน่อยไหมล่ะ
คิดว่ากลัวเหรอ
ก็เข้ามาดิ
อืม เนี่ย
เอา
ไปเลย
อย่าเข้ามานะวะ
วันนี้รอดิ
ได้ได้
โดนไปแบบ step ไป step โดนเสียงนี่ไปซะ นี่ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย ได้เวลา เอาคืนไปไอ้พวกโง่
ไอ้โอ้ยนี่เราพวก
เฮ้ย เฮ้ย คืนซะ ขอยืมหน่อยนะเฮสปีกแบนเออได้เลย โอ้
ก็เข้ามาดิ
แตกหนึ่งสวยไปสวยแตกสองสวยไปสวยแตกสาม มาดิเข้ามา
แตกพวกตัวเล็ก
โอ้ย โอ้ย
แต่เวลา
โอ้ยได้แก
ซึก
โอ้ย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 เจ็บโอ้ย นี่ พ่อเอกมาแล้ว
ใครวะ
ไม่มีใคร
เอียแล้วแบบนี้ต้อง
พวกของฉันอีกแล้ว จะไปไหนมาได้ดิวะ
ได้ได้แก
ไฟมันไล่กันแห่งนรก ไปลงนรกใส่เจอได้ โอ้เกือบไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้
ตายแล้วแกแกทำพวกของฉัน
ตอนนี้สนุกแน่พวกแก อ๋อคนของไม่หลอกมันเขาเป็นอะไรน่ะผมก็รู้เหมือนกันฮะ เดี๋ยวพวกนายได้ยินเสียงนั่นไหม
ฮ่า ข้ากลับมาแล้ว เนี่ย เนี่ย
ไงแทดยูแมนไม่ได้เจอกันตั้งนาน เป็นไงบ้างเราไม่ได้เจอกัน
อย่ามายุ่งกับข้า เฮีย
ข้อสาบานเลยว่าแกมันไม่มีเซลล์สมองสักนิด
ทำไมได้พวกแกอยากตายกันมากหรือไง
โอ้ยไอ้นี่มันไม่มีสมองจริงๆ เออ โอ้น่าจะต้านได้อีกไหมนะพูดไปทันขาดคำถ้าทีวีแมนเดี๋ยวฉันไม่ต้อง ฉันเองดีกว่า แก กล้าดียังไง ฮะ Super Hero Landing
ฮะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าแกเสร็จหน้าไอ้จืดด้วย นี่มันชักจะมากกันไปใหญ่แล้วนะหยุดเดี๋ยวนี้เลย ฉันไม่อยากทำแบบนี้หรอก
ฮ่าแกกล้าดียังไงมาสั่งข้า
ได้ ขอออกคำสั่งให้ใจเย็น อ้าวอ้าวเป็นไงบ้างฮะสปิเกอร์แมนทางนี้โอเค ทางนี้ก็โอเคฮะลูกพี่ มันจบแล้วตอนนี้ หลบนี่บอยฮสปิเกอร์แมนขอบใจฮะ ทุกอย่างจะจบลงตอนนี้
ทุกอย่างจะจบลงตอนนี้
เอาล่ะจิมมี่หลังจากที่นายถูกปลดปล่อยออกมา พวกเขาจะไม่สามารถแฮกนายตรงๆได้ เว้นแต่ว่าพวกเขาจะฆ่านายเท่านั้น เอาล่ะ มาลุยกันเลย ไม่ต้องห่วงฉันจะพาหนีเอง เฮ้ย ไปกันเถอะไอ้สารเลวนั่น ไป พวกเรา เราต้องออกไปจากที่นี่ด่วนโอ้นั่นมันใครอะทุกคนมาทางนี้แล้ว ไปแล้วเนี่ย นั่นมัน G-Man เหรอ ตัวเขามันโคตรจะใหญ่ แต่ทำไมเขาไม่โจมตีพวกเราทุกคน ทำไมกันเนาะ ฐานทัพหลัก มันมุ่งไปที่ฐานทัพหลัก สถานที่อื่นๆถูกทำลาย เราจะไม่มีที่ให้ถอย หรือรับการอัปเกรด มันใช้แผนของเรามาจัดการเราซะเอง มันไม่สนใจเรา เพราะมันรู้ว่ายังไงเราก็ต้องตามมันไป ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไง แต่เราต้องหยุดมันให้ได้ ตอนนี้เลย